นะครับ เลือกไพ่มาคนละหนึ่งใบครับ
ดื้อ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 
นะ
ไปไหนดี
เป็นการแสดงนะครับทุกคนครับตรงนี้
เลือกแล้วเลือกแล้ว
โอเคอ่ะเลือกมาแล้ว นะครับ เริ่มที่ผู้กำกับของเราเลยดีกว่านะครับ นี่ผู้กำกับได้ไพ่อะไรฮะ
ส่งมอบ
ครับผม เป็นไพ่ five spot
Five Sword
five spot ครับผม
นะ ยังไงฮะไพ่ใบนี้เนี่ยดูแล้ว
ไพ่ใบนี้นะครับ ก็เป็น feel การแบบเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งกัน feel เกี่ยวกับทะเลาะเบาะแว้ง
คิดว่า ได้
น่าจะเป็นซีนทะเลาะเบาะแว้งครับผม
โอเคอ่ะ
แม่นจนขนลุก
เหรอฮะ
จนขนลุก
โอ้ my god นะครับ
คู่
ถูกไม่ถูกยังไง มาเลยฮะ
ไปดูเลยครับ ซีนที่ได้เห็นนะครับน่าจะอยู่คิวแรกๆของการกลับมาเจอกันของอีกครั้งของ JimmySea
ครับ
ครับแล้วก็ทีแรกทุกคนก็จะคิดว่าทำนายไทยทัพเป็นซีรีส์ romantic comedy มีแฟนตาซีเล็กๆน้อยๆนะครับพอให้ได้กุ๊บกิ๊บชุ่มชื่นหัวใจนะครับแต่พอซีนนี้นี่มันเป็นซีนดราม่าหนักมากแล้วก็เป็น เรียกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของทั้งทัพฟ้าและอินทุนะครับก็สคริปต์ที่พี่จ๋าและทีมทำมาประมาณหนึ่งอ่านแล้วก็รู้ว่าโห หนักมากนะครับแต่พอ จิมมี่และซีถ่ายทอดออกมานี่บอกเลยว่าโอ้โห ตอนถ่ายนี่ แทบจะ brief น้อยมากเพราะทั้งคู่ทำการบ้านมาดีเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่เหมือน รอชมเหมือนคนดูทางบ้านเลยคือรอชมการแสดงของเขาแล้วก็สิ่งที่ทำให้เราโอ้โหถือว่าประทับใจมากๆถึงเลือกซีนนี้ก็คือพลังทางการแสดงของทั้งคู่ทั้งจิมมี่และซีนะครับแล้วก็ได้เห็น เบื้องลึก จิตใต้สำนึกนะครับปมอะไรต่างๆนานาที่อยู่ภายในจิตใจของอินทุนะครับแล้วก็สิ่งที่ ประทับใจมากๆก็คือ การประคองนะครับซีนของพี่จิมมี่ที่อยู่ในซีนนะครับคือแบบ ปกติถ้าเกิดเราได้เท่าที่เราต้องการเรา ก็จะสั่งคัดแต่พอเห็นพี่จิมมี่เขาเล่นมาอย่างตอนท้ายนี่เขายืนแบบเราแบบโห ตีความได้แบบลึกมากเพราะมันเป็นเหมือนแบบนิ่งเหมือนไม่ได้แสดงอะไรเลยแต่พลังที่มันอยู่ข้างในอะครับมันทำให้เราแบบรู้สึกเห็นถึงความแบบความรู้สึกที่มันแบบโอ้โหเจ็บปวดมากๆนะครับก็เลยเลือกซีนนี้นะครับเป็นซีนที่ประทับใจที่สุดครับ
ครับ นะแต่ว่าเล่นดีจริงๆนะปรบมือให้จิมมี่กับซีหน่อยนะครับในซีนนี้สุดยอดมากยิ่งเรามาดูจอใหญ่ๆเนี่ยเห็นชัดนะผ่านแววตามากๆเลยนะครับ โอเคไปต่อเลยดีกว่านะครับจาก น้องเซฟ นะฮะอ่ะไพ่น้องเซฟ
ปกติก็ใช้แต่หลักฐานนะตอนนี้ขอใช้ดวงหน่อย
จะดูเรื่องอะไรครับ
แล้วแต่ไพ่ครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
Page of Cup ครับผม
Page of Cups อันนี้คือยังไงฮะดูแล้วมันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรฮะ
เป็น feel ผมว่าเป็น feel การย้อนวัย
เฮ้ย
ย้อนกลับไปวัยเด็กครับผม ย้อนเวลาย้อนวัยครับผมเป็นย้อนกลับไปในอดีต
ย้อนวัยเหรอครับ
นะฮะ
เป็นวัยผมว่าวัยเด็กตอนวัยเด็กแน่เลย
เห็นภาพวัยเด็กมาเลยใช่ไหม
ผมเห็นครับผมเห็นผม
นะฮะ ไม่คุณเห็นคุณเห็นสคริปต์ผมปะเนี่ย
อ๋อไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นนะฮะเฉลยถูกไม่ถูกมาครับ
มัธยมมันยังไม่ได้เป็นครับ
อ๋อยังไม่เป็นอ๋อโทษโทษโทษ
ไม่ได้
นะ
แต่ว่าช่วงมัธยมเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดใช่ไหมครับ
อ่า
ก็เลยชอบสิ่งนี้ครับ
นะฮะเรื่องก็คือเป็นซีนย้อนวัยจริงๆนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นของ อะไรหลายๆอย่างในเรื่องป่ะฮะ
ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของ ตัวต้นแล้วก็ตัวปกป้องครับที่แบบมัธยมเราสนิทกันมาก
ครับผมนะฮะแล้วก็ตอนโตก็คน
ก็สนิทกันเหมือนกัน
อะไรนะฮะ
ก็เลย สนิทกันมากเหมือนกันครับ
ครับเป็นตำรวจเนี่ยต้องจับโจรแต่ถ้าเธอโดนน่ะจับเธอได้ไหม
ได้อยู่ครับ
โอเคนะครับอ่ะต่อนะฮะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงซีรีส์เราต้องดูซีรีส์พร้อมกันละดังนั้นต้องทำเวลานิดนึงนะครับไปต่อไพ่จากฟรังเลยครับ
โอ้ อ๋อเปิดให้เลยครับ The Lover ครับผม เกี่ยวกับความรักครับผม
Lover ที่เกี่ยวกับอะไรฮะ
ความรักหรือว่าการเลือกคู่ครองครับผมหรือว่าการตัดสินใจเลือกคนรักนี่แหละครับ
จะถูกหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่า
ตีนี่มาเลยฮะ
เนี่ยดีแล้ว ยืนอีกนิดยืนอีกสักวิก็ดี
เนี่ยพอเรื่องคนอื่นอ่ะเก่ง
ครับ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 
ชมเก่งพอเรื่องตัวเองอ่ะยังไง
นี่ผมเพิ่งพูดครั้งแรกเองพี่เลโอ
ภาพ outing ยังติดตามผมอยู่นะ จำได้อ่ะกลับ น้องฟังทำไม ถึงเลือกซีนนี้ครับ
ก็เมื่อกี้เขาเลือกแล้วเนาะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่าง อันนี้ก็เป็นบทสรุปแล้วกันของหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ก็ อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนทั้งเรื่องอ่ะเรา โดนหยอดมาตลอด ทีนี้เราไม่ยอมแล้วเราเริ่มก่อนเลยแล้วกัน
โอเคต่อนะขออนุญาตไปต่อเลยนะครับต่อไปเป็นไพ่ของนะฮะคุณจิมมี่นะครับ
ครับ
นะ ฮะ นะ มาดูกันนะฮะว่าคุณจิมมี่นะฮะจะ
Wheel of Fortune ครับผม
คิดว่ามันเกี่ยวกับอะไรฮะ
คือมันเป็น feel แบบเหมือนกรงล้อโชคชะตา
อ๋อ
มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ครับผมจุดเริ่มต้นใหม่
โอเค
หรือว่าการพบปะกับใครใหม่ๆครับผม
ลองดูกันว่าจะถูกไหมนะครับซีนมาเลยฮะ
ขออนุญาตเปิดดวงนะครับ
คือเอาจริงผมชอบหลายซีนมากพี่เลโอคือทุก EP มีซีนที่ชอบหมดเลยแต่ว่าที่เลือกซีนนี้มาเนี่ยเพราะว่าไหนๆวันนี้เราเปิด Final EP แล้วใช่ไหม เราก็อยากให้ทุกคนแบบกลัวทุกคนว่ากลัวทุกคนจะลืมว่าตอน EP 1เนี่ยทัพฟ้าเขาเป็นคนยังไง แล้วอินทูเขาเป็นคนยังไงแล้ววันนี้เรามาดู EP 10ด้วยกันอ่ะเราดูว่าเฮ้ยตอนนี้เขาสองคนอ่ะไปถึงขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยแบบอยากให้ดูพัฒนาการของตัวละครว่าแบบเฮ้ยทัพฟ้าเขาเปลี่ยนไปในทิศทางไหนแล้วอินโทเขาเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ครับผม
ใช่แล้วครับ
ด้วย นะครับอ่ะอ้าวเหลือน้องซีคนเดียวแล้วสิอย่างเงี้ย
ครับผม
ยังไงดีล่ะ
ดูดวงตัวเองได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย นั่นแหละดิได้ดิ
อ๋อเหรอ
เราดูของเราได้ Abundance ครับผม
นี
Abundance แต่ว่าเป็นรูปผม
่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะทำไมหน้าไพ่เป็นอย่างนี้น
อ๋อ
เดี๋ยว
ะ
อันนี้เป็นรูปคู่พี่ชายครับรูปคู่พี่ชาย
ไม่อยากไพ่ยิปซีมีรูปแบบนี้ด้วยเหรอ
ของเล็กชั้นเราของเล็กชั้นเรา
อ๋อเหมือนเป็นไพ่พิเศษเหรอ
เออ
อ๋อ
พิเศษก็เป็นเกี่ยวกับความรู้สึกข้างใน ของตัวอินทูครับผมที่ผมรู้สึก
โอเคอ่ะถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าไหมว่าเป็นซีนอะไรนะครับถ้าพร้อมมาเลยฮะ
มึงบอกว่ามึงชอบพี่เขาขนาดนั้น
อาการมันงุยสุดๆเลยอ่ะมันงุยมากเลยน้องซี
ครับ
น่ารักไหมฮะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้ขนาดนี้ครับผม ก็เขินตัวเองอยู่ เขินตัวเองอยู่แต่คือมันจะมีช่วงซีนท้ายๆเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าผมชอบความรู้สึกที่อินมันอธิบายออกมาความในใจของเขาว่า เขาอยู่คนเดียวมาตลอด เขา แล้วพอเขาเจอ คนคนนั้นแล้วอ่ะที่มันเรียกว่าบ้าน มันทำให้เรารู้สึกว่า เรา ไม่อยากเสียเขาไปจริงๆ มันคือความรัก
โอ้ยปรบมือให้น้องซีหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่ซีนหึงนะแม่ที่มันวนๆนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันท้ายนะอันท้าย
แล้วพูดอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยบอกตรงๆนะแม่ตาย มันแบบว่า
ไม่ได้เราจะมาหล่อแล้วไม่เอาละ ไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อดีกว่า
โอเคนะครับเอาล่ะทุกคนครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเรากำลังจะได้รับชม Final EP ไปพร้อมๆกันแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ให้ JimmySea นะฮะรวมถึงพี่เอผู้กำกับของเรานะครับส่งท้ายกันหน่อยดีกว่านะฮะก่อนที่แฟนๆจะได้รับชม Final EP ของเรานะครับ JimmySea เชิญครับ
ครับก็
ต้องเตรียมใจยังไงไหมสำหรับ Final EP
โอ้ยปล่อยใจสบายสบาย
เตรียม
ปล่อยใจสบายสบายครับแต่ว่าเชื่อว่า EP นี้ก็ยังคงครบรสอยู่นะครับผมครบรสในความเป็น romantic comedy นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับ EP 10 ด้วยกันครับผมก็ตัวผมก็ คือ เล่นไปแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคือพอมันอยู่ในจอเนี่ยจะเป็นยังไงตัวเอาจริงๆส่วนตัวก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันแล้วก็ รอดู reaction ทุกคนครับแล้วก็พยายามเก็บเขาเรียกว่าบรรยากาศ อีก1 ชั่วโมงนี้ให้ มากมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ขอบคุณครับนะฮะ
ครับผมก็ EP สุดท้ายแล้วก็ผมรู้สึกว่า EP เนี้ยมันเป็น EP ที่ ผมว่าให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างกลับไปกับ พี่ๆน้องๆทุกคนเลย ผมรู้สึกว่า เอาเป็นว่าทุก EP แล้วกัน แต่ EP นี้ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจรับชมนะครับ ผมเชื่อว่ามันครบรสแล้วก็ ผมหวังว่าแม่ๆทุกคนจะสนุกไปด้วยกันนะครับ
โอเค
ครับผม
นะครับผมเอาล่ะตอนนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะต้อง ได้ดูกันแล้วนะดังนั้นขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับนักแสดงนะและผู้กำกับนะฮะจากทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะฮะ